วิภูปักตุงครั้งแรก วันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2557 เป็นวันที่อากาศสดใส น้องวิภูอายุ 1 ขวบ ตื่นเต้นมาก วันนี้คุณแม่จะพาไปเที่ยวงานบุญที่วัดใกล้บ้านทางภาคเหนือ ที่วัดมีคนเยอะแยะมากมาย ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส เสียงดนตรีพื้นเมืองบรรเลงขับกล่อมเบาๆ มีตุงหลากสีสัน ปลิวไสวตามลมสวยงามเต็มไปหมด นั่นเรียกว่าตุงจ้ะลูก คุณแม่ชี้ให้ดู วันนี้เราจะมาปักตุงกันนะ น้องวิภูมองตามที่คุณแม่ชี้ ดวงตาเป็นประกาย คุณแม่พาน้องวิภูไปที่กองทรายขนาดใหญ่กลางลานวัด ที่นั่นมีตุงกระดาษสีสวยๆ เตรียมไว้ให้ผู้คนนำไปปัก คุณแม่เลือกตุงสีเหลืองสดใส แล้วยื่นให้น้องวิภู มาเร็วคนเก่ง มาช่วยแม่ปักตุงกัน น้องวิภูใช้มือน้อยๆ ของเขาจับด้ามตุงเอาไว้ คุณแม่ค่อยๆ ประคองมือของเขา แล้วพากันปักตุงลงบนกองทราย จึ๊ก ตุงสีเหลืองของน้องวิภูปักแน่นนิ่งอยู่บนกองทราย มันโบกสะบัดอย่างสวยงามเคียงข้างตุงอันอื่นๆ คุณแม่ยิ้มอย่างอ่อนโยน เก่งมากลูกชายแม่ นี่เป็นการปักตุงครั้งแรกของวิภูเลยนะ น้องวิภูหัวเราะเอิ๊กอ๊ากและปรบมือแปะๆ เขามองตุงของตัวเองสลับกับมองหน้าคุณแม่ด้วยความดีใจ ถึงแม้จะเป็นเพียงเด็กน้อยอายุ 1 ขวบ แต่นี่คือความทรงจำอันแสนอบอุ่นของการไปงานบุญและปักตุงครั้งแรกของวิภู ที่จะอยู่ในใจของเขาและคุณแม่ตลอดไป